เกียร์สี่เนี่ยรถมัน รถมันอยู่เกียร์สูงเกียร์สี่เนี่ยครับน้องแก้วคันเร่งยังไงคันเร่งเนี่ยไม่ต้องไปกดมันเยอะนะรถมันรอบมันสูงแล้วครับ ครับเราอยู่เกียร์สี่เนี่ยเราแตะคันเร่งนิดเดียวพอนะครับเพราะว่า รอบมันจะขึ้นสูงแล้วนะครับเกียร์สี่เนี่ยครับ ตรงไปเลย ก็อยู่เลน กลางไปเรื่อยๆแต่ทรงตัว เน้นในพี่เบ็ดนิดนึงนะการขับรถเนี่ยอยู่บนถนนใหญ่เนี่ยห้ามออกนอกเลนนะครับ คือบังคับเลยนะครับห้ามออกนอกเลนเด็ดขาดนะครับการขับรถเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวรถข้างๆนะครับ รถซ้ายรถขวาเนี่ยไม่ต้องไปกลัวนะครับวันนี้พัฒนาในการขับมากเลยนะครับน้องแก้ว เมื่อวานขับรถ ยังสายอยู่เลยนะครับสายไปสายมานะเมื่อวาน วันนี้ จับ ชั่วโมงแรกนะครับก็ พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับผิดกับเมื่อวานเลยเบาคันเร่งนะครับ ผิดกับเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานยังฝึกสองสามชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยยังสายไปสายมาอยู่เลยนะครับรถ ชะลอรถได้พี่เป็ด นี่ครับเราเห็นว่าไฟแดงเนี่ยอ่าเหยียบคลัตช์ลงไปปล่อยเบรกครับ ใช่ แกเหยียบคลัตช์ลงไปเลยเนาะ รถมันก็จะไหลไปเองครับ เบรกเบรกให้พี่เป็ดหน่อยนะไม่ต้องรีบ อ่าเบรกลงไป พอมันเริ่มถึงเราก็ต้องเพิ่มเบรกลงไป อ่าพอก่อนน้องแก้วแค่นี้ก่อน อ่ามองให้เห็นล้อของเขานะครับแก้วเห็นเห็นล้อของเขาไหมมองไปที่หน้ารถของเราอะครับ เอาแค่เห็นล้อของเขาพอนะนั่นคือในขณะที่เราจอด นะครับจอดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเปลี่ยนเกียร์ว่างก่อน โอเค แล้ว วันนี้พาพี่แก้วมา ปากเกร็ดนะครับ ยิ้มสักนิดนึงนะพี่แก้ว
ตึง
ตื่นเต้นใช่ไหม พักเท้าก่อน อ่าไฟแดงแก้วต้องพักเท้าก่อนครับ